สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยาครับ ก็ที่วัดสุทธาวาสนะครับ บางละมุงชลบุรีนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนห้า หกแปด นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับ อันนี้ก็เป็นยาแนวนะครับ แนวรังผึ้งนะครับ ก็จะเน้นเรื่องปูนนะครับ เรื่องเป็นปูนนูนนะครับ แนวรังผึ้งนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ต่อจากของเก่านะครับ ที่ทำไว้นะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับ ของวันนี้นะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการเก็บแนวนะครับ แนวรังผึ้งนะครับ ก็เป็นแนวปูนนูนนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ห้ามิลนะครับครับก็ประมาณนี้นะครับ แนวรังผึ้งนะครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้ไปทำรั้วของท่านนะครับกำแพงกันดินนะครับ ก็งานหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ก็ปรึกษานะครับ ติดต่อเรานะครับ ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ กับงานดีงานไวต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมีกำแพงกันดินนะครับ แล้วก็กระถางต้นไม้อีกสิบเอ็ดกระถางนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ คอยชมนะครับ ว่าออกมาแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็เป็นกระถางต้นไม้กระถางกลมนะครับ สิบเอ็ดต้นนะครับ ก็จะล้อม สิบเอ็ดต้นนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกแบบยินดีครับปรึกษาคำแนะนำครับ สวัสดีครับ